สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้า.อุทัยนะครับ เอาความรู้ ที่ได้คัดสรรมาเล็กน้อยนะครับ มา ถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับเหรียญหนุมานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกสองบล็อกนะครับที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ที่ยังไม่ได้มานำเสนอนะ วันนี้ก็มีเวลามีโอกาสนะครับ มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ หวังอย่างยิ่งว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมด้านซ้ายมือนะครับสี่เหรียญนะครับ เป็นบล็อกที่ห้า ทางสองเหรียญทางขวาเป็นบล็อกที่หกนะครับ ผมก็นำเสนอแบบนั้นนะครับ เข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ ครับผมมาดูบล็อกที่ห้ากันก่อนนะครับ มาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าถ้าเกิดดูรวมๆนะครับ นี่ฮะ สวยสดงดงามเลย แต่เราสำคัญที่สุดเลยมาดูตำหนิกันนะฮะ ดูพระเราต้องดูตำหนินะครับ ผมดูที่หูห่วงนะครับ หูห่วงบนจะมีรอยแตกเห็นไหมฮะ ฟึบลงกล้องก่อนนี่ กล้องก็มัวเหลือเกิน เห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกตรงนี้หนึ่งจุดเห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งชี้รายละเอียดให้นะครับ แล้วก็ มาดูตรงยันกันปืนนะครับ ด้านซ้ายมือหลวงพ่อนะครับผมว่าด้านซ้ายนะ นี่ จะเห็นว่าจะบางๆนะครับ ผมจะไม่ค่อย หนา สำหรับยันกันปืนนะครับ แล้วก็ถ้าแข่งดูนะครับ จะมีเส้นแตกวิ่งอยู่ ตรงกลางยันเห็นไหมครับเนี่ย นี่มีเส้นแตกอยู่หนึ่งเส้น เส้นขนแมวแหละเขาเรียกนะฮะเส้นผ่ายันขึ้นไปเลย ซึ่งถ้าเกิดจะเทียบกับยันด้านซ้ายนะครับ ยันด้านซ้ายนี่จะเป็นแท่งใหญ่เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหน้านะครับ หลักๆก็มีสองจุดนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวพลิกดูด้านหลังก่อนนะครับ มาครับผมมาดูตำหนิด้านหลังกันบ้างนะครับผมสำหรับเหรียญหนุมานบล็อกที่ห้านะครับพื้นเหรียญจะเป็นสายฝนอย่างนี้เลยนะ ดูตำหนิกันก่อนนะครับตำหนิแรกเลยดูที่ปลายธง เห็นไหมครับจะมีเส้น ชัดๆไล่ลงมาเลยจาก ขอบธงจากบนลงมาเลยครับ ถึงธงแล้วก็ทะลุลงมาด้านล่างเลยนี่ฮะ อันนี้คือหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ตรงขอบข้างบนเห็นไหมฮะ สองจุดนะครับผมแล้วก็มาดูตรงริม ริมขอบซ้ายนี่นะฮะเห็นไหมฮะ จะมีเส้นเฉียง ลงมาในคู่ขนานลงมาฟึบหนึ่งเส้น นี่ฮะสามเส้นนี้นะครับ เรามา reference ได้เลยนะครับ เอามาดูเป็นพระแท้ได้เลยนะฮะ ส่วนพื้นเหรียญก็เป็นบล็อกสายฝนสวยๆนะครับนี่ฮะผมจะ อินเสิร์ตให้ดูนี่ครับสวยๆเลย ส่วนตำหนินะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะขึ้นภาพนิ่งไว้ให้นะครับผม ครับผมต่อไปเรามาดูเหรียญหนุมานอีกหนึ่งบล็อกนะครับคือบล็อกที่หกบล็อกสุดท้ายแล้ว แต่จะมีบล็อกอื่นอีกเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับเท่าที่ผมมีอยู่ในมือตอนนี้ก็มีประมาณนี้ ด้านหน้านะครับก็ ปกติทั่วไปเลยนะ จะซูมดูตำหนินะครับดูตำหนิกันเลย ถ่ายยากมากครับกล้องตัวใหม่นี่โอ้โหใช้งานจะไม่ค่อยเก่งด้วย นี่ฮะเส้นแตกตรงนี้ หนึ่งเส้นเห็นไหมครับ นี่ฮะคมๆตรงนี้เลย หนึ่งเส้น หนึ่งจุดดูอีกเหรียญนึงนะครับเหรียญอาจจะไม่ชัด นี่ดูอีกหนึ่งเหรียญ นี่ฮะชัดๆเลยเห็นไหมครับผม และจุดที่สอง ก็ยันกันปืนด้านซ้ายนี่นะครับผม ตรงยันกันปืนด้านซ้ายเดี๋ยวจะลองซูมดู นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่สองเส้นนี้เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็จะมีเส้นเล็กๆไต่ขอบไปอีกนะครับแต่เราเน้นสองเส้นนี้นะครับต้องมีนะ บล็อกที่หกนะครับผมอันนี้คือด้านหน้าครับของหลวงพ่อนะครับ ก็ถือว่าสวยสดงดงามอยู่ ด้านหลังก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะเลยครับมีตำหนิให้ดูนิดหน่อย พอที่อยากแยกแยะบล็อกได้นะครับแต่ก็ คลาสสิกเลยครับผม นี่ฮะ ตรงนี้จะมีติ่งเห็นไหมครับตรงขอบเนี้ย จะมีติ่งการ พิมพ์ออกมาแล้วมันปิ้นออกมาครับเนี่ยฮะมีติ่งอยู่ หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นตรงนี้นะครับหนึ่งก้อนแล้วก็จะมีเล็กๆอยู่สองสามก้อนตรงนี้นะครับแต่เด่นๆเลยมีก้อนหนึ่งต้องมีแน่นอนนะฮะ แล้วก็มาดูอ่าเส้นหนวดแมวคมๆด้านล่างครับเป็นเส้นคมเลยนะ ที่ผมวงไว้มีด้วยกันทั้งหมดก็สามจุดนะ นี่นะครับผมจุดนี้ ขยายใหญ่ไปไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวว่าจะขยายใหญ่ไปหน่อยนะมั้ง ส่องตามได้เลยนะครับผมอาจจะมือไม่เที่ยงนะครับนี่ฮะตรงนี้ เห็นไหมครับมีอยู่สามสี่เส้นนี้ชัดๆเลย หนึ่งจุดแล้วก็ไต่ลงมาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ย ของตะแคงดูดีๆเอารับแสงดีๆนะครับส่องถ้าจะส่องเองจะเห็นกว่านะครับผมอาจจะส่องไม่ค่อยเป็นนะ จะมีเส้นหนวดแมวจากขอบขึ้นมา โอ้ โฟกัสยากเหลือเกิน เมื่อเวลาได้ดูภาพนิ่งประกอบด้วยนะครับตรงนี้จะมีอยู่ ห้าหก เส้นนะตรงนี้เลยนะครับจากติ่งลงมาตรงนี้ แทงขึ้นไปข้างบนเลยสวยๆเลยนะ ค่อนข้างคมนะครับค่อนข้างคมแต่ว่า ผมโฟกัสไม่ได้นะครับเพราะว่าพอดี ซื้อกล้องมาใหม่โดยใช้ยังไม่ค่อยถนัดมือด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่ง จะเป็นเส้นนอนนะครับตรงนี้เป็นเส้นบังคับเส้นเกิดจากบล็อกนี่แหละบล็อกพิมพ์นี่แหละ เนี่ยฮะตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับชัดๆเลยนี่ตรงนี้ เป็นเส้นเส้นเส้นทะแยงทะแยงเลยครับผม นี่นะครับคือหนึ่งจุดสองจุดสามจุดนี่แหละครับ จุดนี้จุดหนึ่งที่ผมบอกไปนะฮะนี่นี่ จากขอบล่างขึ้นไปนะครับเส้นจะทะแยงขึ้นไป นี่ฮะเห็นไหมครับ ก็ตามนี้นะครับเบื้องต้นนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมต่อไปนะครับเรามาดูขอบตัดนะฮะ นี่ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับเราดูขอบตัดดูคร่าวๆนะครับผม นี่ฮะพลิกไป ดูรอยฉีกรอยอะไรนะครับผม จะไม่เหมือนเป๊ะเท่าไหร่นะครับบล็อกนี้นะฮะ แต่ตำหนิด้านในเหรียญนี่เหมือนกันหมดนะครับแต่ขอบตัดอาจจะฉีกมากฉีกน้อยนะครับดูนะฮะ
พอดีว่าทำ
แต่เป็นบล็อกเดียวกันแน่นอนครับผม
เองเลย เลยเพราะว่า
นี่จุดนี้ชัดเจนครับ
ว่ามาติดไง
จุดด้านหลังนะครับผม สายตาผมคงไม่ดีนะครับยิ่งทำยิ่งแย่ นี่นะฮะก็ประมาณนี้ครับผม ก็เพื่อนๆลองส่องตามดูนะครับ ตำหนิในพิมพ์ต่างๆอะไรมีไม่เยอะนะครับบล็อกที่หกนะ ช่วงนี้ งานเก๊งานเสิร์ฟก็ยังไม่มีนะครับเพราะเนื่องจากว่าพระ ของเราราคายังไม่แรงมากนะครับยังไม่แพง แต่วันหนึ่งวันใดนะครับราคาพระแพงนะฮะ ผมเชื่อว่างานเก๊ต้องมีออกมาแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม โดยจากใจต้าอุทัยนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ